ช่วงเดือนกรกฎาคม 2568 มังคุดถูกนะครับ 3 กิโลร้อย 5 กิโลร้อย เหมาะมากๆนะครับในการทำน้ำมังคุดสกัดเย็นดื่ม เพราะว่าในมังคุดเขามีสารแซนโทนนะครับลดการอักเสบในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินซีสูงด้วยครับ ช่วยให้เม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยแข็งแรง ใครที่ป่วยเจ็บออดๆแอดๆหรือว่าต้องการฟื้นฟูสุขภาพ ลองทำน้ำมังคุดสกัดเย็นดื่มครับ น้ำมังคุดสกัดเย็นด้วยเครื่องhuromรุ่น H320N นะครับ เครื่องhuromรุ่นนี้นะครับได้รับความนิยมมากนะครับ มีหลายๆแบรนด์นะครับ ได้สั่งโรงงานผลิตแล้วก็ไปติดยี่ห้อตัวเองนะครับ ในอเมริกาก็เช่นยี่ห้อนาม่านะครับ หรือว่าทางแถบยุโรปก็ยี่ห้อซาน่าครับ น้ำมังคุดสกัดเย็นนะครับ คั้นสดๆอุดมไปด้วยวิตามินและเอนไซม์ไม่ผ่านความร้อนนะครับ หวานกำลังพอดีพอดีไม่หวานเกินไปนะครับ ลองไปทำดื่มดูนะครับ ผมว่าอีกสักเดือนหนึ่งหรือเดือนครึ่งเนี่ยมังคุดก็จะวายแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ การดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวัน ดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก สวัสดีครับ